สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ วันนี้เราจะจับรางวัลผู้ที่ตอบถูกว่าคลินิกหมอราชันปิดปีใหม่ วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจัดการม้วน
ม้วนม้วนรายชื่อ
อันนี้เฉพาะคนที่ตอบถูกนะครับ
รายชื่อผู้ที่ตอบถูกนะคะ
คนที่ตอบถูกนะคนตอบไม่ถูกนี่ก็
แล้วก็กดไลค์กดติดตาม
หมอจอเสียใจ
รอคำถามงวดหน้านะครับ
ตอบถูก แล้วก็คนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ เราก็ให้โอกาสกดติดตามอยู่นะคะคือ
แล้วก็เอาตังค์ไปจ่ายไป
คนที่ตอบถูกทั้งหมดเลย อยู่ในนี้
เอาเรามีหลักสักขีพยานด้วยใช่ไหมครับนี่ครับ มีสักขีพยานด้วยครับ
มีสักขีพยานมาร่วมจับรางวัลด้วยวันนี้นะคะ <laughs> ไม่ใช่มาทวงหนี้นะคะ <laughs>
มาเติมดีไป
โอเคจ้า
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว
ได้เวลาแล้วจ้าได้เวลาแล้วจ้า
รางวัลเราเป็นอะไรครับรางวัลเราอ่ะ
รางวัลเราคือตะกร้าค่ะตะกร้า
ตะกร้าใบไหนตะกร้าใบไหน
ตะกร้าอ่า
เนี่ย
ถือมันเลยค่ะเอามาดูเลยว่าตะกร้าเราใบไหน
ยี่ห้อเราว่าแบรนด์ชบานะครับ
ใช
ของแท้เลย่อ่ะมารางวัลครับรางวัลเรามี
สองใบนี้นะคะสองใบนี้
สองรางวัลอ่ะ
สองใบนี้เลยนะจ๊ะ
รางวัลที่หนึ่งใบไหนรางวัลที่หนึ่งอ่ะจับให้หน่อยค่ะ
โอ้โหจับเลยครับคุณหมอจับเลยครับ
จับเลยเนาะจับเลยเนาะวันนี้เราไม่ได้ล็อกนะครับนี่สักขีพยานมา
เอา ทั้งก่อนล็อกเหรอคะ
อ่ะหนักก่อน
นี่คือคนแรกใช่ไหม
คนแรกนะครับนี่ครับ ชัดเจนเลยเตวชรนะซ่อนนะ
โอ้
อ้า
ซ่อน
ยินดี
ย
นะซ่อนโรงพยาบาลนิคม
ด้วยยินดีกับน้าซอนด้วย
อยู่ใกล้ๆเรานี่เอง
คำสร้อย ยังไม่กดติดตามเลยเนี่ยเราจะให้ไหมเนี่ย
ไอ้ ต้องให้ต้องส่งหลักฐานมาก่อนว่าติดตามหรือยังนะคะ
ต้องส่งหลักฐานมาด้วยนะถึงจะได้รางวัลใบนี้นะครับนะซอนได้นะซอนได้นะ
อันนี้คือรางวัล
ถ้าติดกดติดตามให้เลย
ซอนได้ เตวซอนนะครับนี่อย่าลืมเข้าไปกดติดตามอ่ะรางวัล
เทใส่ลงไปเลยนะคะหมอ
อ่ะ
ที่สอง
ตอนที่สองค่ะ
ตะกร้าใบนี้นะครับแบรนด์อะไร
อันนี้
ตะกร้า
ครับลายทำไมนี่เหมือนคนแก่จังเลย
เอาไม่ค่ะ มันคลาสสิกหมอมันคลาสสิก
สวยมากเลยนะนี่นะอืมสวยมากเลย
แก่ที่ไหนหมอนั่น
มา
รางวัลต่อไปจ้า
รางวัลที่สองรางวัลที่สอง
เย้
เย
เย
หญิงหรือชาย
้
้คือใครวะนี่
ผู้หญิงผู้ชายคะ ผู้หญิงผู้ชาย
กูกิดติดใครเนี่ย
ฮะ
อืม
อ๋อครูครูกิติไงที่อยู่หนองแวงใช่ไหมสังฆเลิกน่ะ
อ๋อ อ๋อ ยังไม่มีใครส่งติดหลักฐานติดตาม
ยังไม่ส่งหลักฐานนะคะ
ยังไม่ติดตามเลย โอ้ยต้องติดตามหมอเก่ง Channel ด่วนเลยนะเนี่ย
ให้โอกาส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 กดติดตาม
เอ
อือฮะ
อ นะ โอเคครับขอบคุณเลยนะครับ
เอาหลักฐาน
ขอบคุณเลย
เอาหลักฐานการติดตามมาแลกเอาตะกร้าใบสวยได้เลยค่ะ
ครับได้สองรางวัลเรียบร้อยนะครับนี่ครับโปร่งใสมากเลยนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยจ้า
ครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ร่วม สนุกในกิจกรรมครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ
ปีหน้าเราก็จะจับอีก <laughs> ปีใหม่ปีหน้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสักขีพยานทั้งสามท่านด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะบ๊ายบายพี่เทนบ๊ายบาย
บ๊ายบายเลย
บ๊ายบายครับฝากติดตามติดตามช่องหมอให้ด้วยครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายด้วยพี่เทน
เทน บอกว่าฝากกดติดตามช่องหมอเก่ง Channel ด้วยครับ
เดี๋ยวบอกแล้ว
อยากฟัง
ไม่ให้ความร่วมมือเลยครับครับ